กราบสบายดีและสวัสดีเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ามื้อนี้สาวบัวก็ได้มาหาอีกครอบครัวหนึ่งที่เพิ่นยังอ่า อ่าที่เพิ่นยังทุกข์อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยังทุกข์ ลำบากอยู่เฮาก็สิได้มาหาเพิ่นมาสัมภาษณ์อ่าสอบถาม อ่า เพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะว่าอ่าเพิ่น อ่าความเป็นมาความเป็นอยู่ของเพิ่นเป็นจั่งไรพ่อแม่พี่น้องเราจะเข้าไปอ่า อ่าสอบถามเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะ นี่ก็คือเฮือนของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเฮือนของเพิ่นเฮาสิขึ้นไปสัมภาษณ์เพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอื้อย
สบายดี
สบายดีเนาะ เอื้อยชื่อหยังนี่
ซื้อน้ำมอม
ชื่อหยังก็
ซื้อมอม
ชื่อมอม เอื้อยมอมอะเอื้อยอายุจักปีแล้วเอื้อย
สามสิบ
สามสิบปี
โดย
สามสิบปีเนาะ
<laughs>
มีลูกจักคนน่ะเอื้อย
หก
มีลูกหกคน
โดย
อันอันนี้อันนี้ผู้ใหญ่บ่เอื้อย
อันนี้หันผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อายุจักปีละ
ผู้หนึ่งหันไปตักน้ำ
โดย ผู้นี้ชื่อหยังนี่
เคน
ชื่อเคน
โดย
อายุจักปีละ
สิบปี
สิบปีผู้น้อยเด้
ผู้น้อยหันสี่ปี
สี่ปีเนาะ
โดย
เพิ่นชื่อหยังคะ
ซื้อลิ้น
ชื่อลิน
ซื้อลิ้นนั่นนี่หัน
ชื่อลิน
<laughs>
โอ้ กินข้าวกับหยังนี่
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เนาะ
<laughs> หากะมาไปหาหน่อไม้
อืม ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดหักนาบ่หลายเอ้ยสองให้คนหลายคน
อืม
เขากะคือเห็นตาเห็นนั่นแหละ
ข้าวบ่พอกินบ่
บ่พอกิน
ข้าวบ่พอกินเนาะ
โดย
เบิด ข้าวไร่จักสอบเฮ็ดนา
ได้ข้าวทั้งสามสอบปีนี้หั่น
ได้ข้าวสามสอบ
โดยอันนี้ก็ข้าวปลูก
เบิดแล้วก็ไปซื้อกินบ่
เขาก็บ่มีหัดเงินไปหาคอแถวเอื้อยแถวน้อง
อืมเบิดแล้วก็ไปขอเนาะ
แถวบ้านนี่แล้ว ไปหาเกี๊ยวซาซอยเขา แล้วเขาก็ให้เป็นสอบหนึง
อืม
ซอยเอื้อยน้องก็ดิ
โรยๆ เฮ็ดนาก็บ่พอกินเนาะ
เออ คนก็หลายคน
ลูกก็หกคนเนาะ
ปันกันกะหน้าสองไห้สามไห้ก็มันบ่กุ้มกิน
ผัวได้ซะผัวไปใช้นี่
ไปอันนะไปหาเขียดไปหากบนี่แล้ว
อ่าผัวชื่อหยังค่ะ
ซื้อจุ่ม
ชื่อจูมเพิ่นอายุจักปีอะ
สี่สิบ
สี่สิบปีเนาะ
โดย
ห่างกันนั่นอยู่เนาะนั่งดีๆนะ
นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง
อืมไปหากบหาเขียดมาแลกข้าวบ่
แหลกเขาแหลกน้ำนี่แล้ว
อืมบ่ได้มีไผบ่นี่
บ่
บ่ได้มีไผเนาะ
บ่มีหยังไปตะเกียงกลางคืนมาก็ดิ
โอ้มีแต่ไปหากบหากินมาแลกเอาเนาะ
โดย
อืมบ่ได้มีญาติพี่น้องบ่
บ่เอื้อยน้องก็ทุกอย่างคือกันจักสิไปหยัง
อืม
เขาก็อยู่เฮือนเขา
อันอันนี้ผู้หลาได้เนาะ
<coughs> อันนี้หันผู้ลา
หาก็ออกจากไผเนาะเพิ่นได้จักเดือนน่ะล่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่
อืม
บ่ได้ไปไสอยากลูก
ได้ไปไสเนาะ
อืม
หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำก็อยู่นี่ด้วยเนาะเอ้ยเนาะ
เออดึงข้าวดึงน้ำก็อยู่นี่แล้ว
อืมจุไก่แท้ไผบ่ใหม่บ่
มันไม่คือการเห็นบ่เห็นนี่
อืมนี่เนาะเรือนครัวเนาะรวงใส่กันเลยเนาะ
เอาขึ้นไง
เฮ้ยถ้วยบวงไปใส่เบิด
บ่มี
บ่มีถ้วยบวง มีแต่เท่านี้บ่
โดย มีแต่เท่านี้แล้ว
อืมกินแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
ฝนตกนี่เปียกเบิดบ่นี่ มันบ่พะบ่
หันฝน ฝนตกหันบ่มีบรรยูเฮือนอันนี้ค่ะ
ฝนตกบ่มีบังอยู่เนาะ
โดย
อืมนี่เนาะบ่มีบังอยู่เลยด้านนี้ฝนตกนี่ฝนตกแห้งๆเปียกเบิดนะนี่เนาะ
เปียกหมด
ให้ผ้าห่มผ้าห่มมีแต่เท่านี้บ่
ผ้าห่มหันมีที่เท่านี้อันนั้นหันก็เครื่องเขาเอาให้เอ้ยนางเอาให้
อืม
เป็นเสื้อ
ญาติ
เป็นเสื้อเก่าแก้วเขาให้แล้ว
เพิ่นแวงให้เนาะเพิ่นปันบ่
เออ เออ เขากันให้
อืมกินน้ำใช่ซะ
กินน้ำสาง ไปตักเอาคุณอยู่คนน้ำสางอยู่โคกคน
ไปตักเอาเนาะ
อืม
อืม
อยู่ดิลูกอยู่ดิ
งัวควายก็บ่มีบ่
บ่มีหยัง
บ่มีหยังบ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่
ไก่หันตัวหนึ่ง
อืม
<laughs> บ่มีบ่มีเงินชื่อ
โดยโดย
สาวหันได้แล้วงัวควาย
ลมพัดก็หนาวได้เนาะ
ลมพัดก็หนาวฮือๆแบบนี้
มันขาดเป็นปองเบิดแล้วนี่ อืม
เราสิซื้อก็บ่มีเงิน อยู่ไปแบบนี้แล้ว
เฮ็ดนาก็บ่พอกินเนาะ
เฮ็ดนาก็บ่พอกิน อันนี้บ่แม่นนาเองนาพูนบ้านนั่นน่ะ
ว่า เฮ็ดนาเพิ่นบ่
นาเพิ่น
อืม
เฮ็ดนาก็ดิสองสามไร่ บ่กุมกิน
ได้ข้าวสามสอบบ่
ได้ข้าวปีนี้ให้สามสอบ เอาไว้เขาปลูกหันสอบหนึ่งหันหัน
โดย สีกินสองสอบเนาะ
เออสิกินสองสอบ
สองสอบสีไล่บ่ครึ่งเป่านะ
อุ้ยบ่ได้ดอกอยู่พี่หันปิดปลายสองสอบหันสีขาวหัน
อืมโดยโดยกินได้จักมื้อนะ
บ่ได้หันสี่ห้ามือก็หมดแล้วคนหลาย
โดย
ลูกก็ หลายคน
ลูกหลายคนเนาะนั่งลงนั่งนั่งลง
นั่ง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 
นั่งลง เครื่องก็มีเท่านี้เนาะ
มีแต่เท่านี้แล้วมีแต่เครื่องเก่าเลยเอ้ยเอ้ย
อืม
มันมีดอกเครื่องไม้หันผ้าห่มผ้าห่อก็บ่มีดอก มีแต่ข้าวตูมนะ
ถ้วยบวงสิใช้ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
ครกก็น้อยเนาะ
<laughs>
เฮ็ดนาก็ได้สามสอบเนาะ
เฮ็ดนาก็ได้สามศอกนาก็นาหมูมันเป็นนาเอง อันนี้ก็ดินเอ้ยน้องอยู่ดินเอ้ยน้องนี่ค่ะ มันมีดิน
อืม อันปุกนี่ได้ซะ อันปุกนี่ดินไผนี่
นี่เฮือนหลังตัวนี้
ดินเอื้อยน้องเนาะ
อ่า
อันนี้เฮือนเฮือนเฮือนเจ้าแท้บ่
เฮือนก็เฮือน <laughs> เจ้าแท้หัก
อืม
เฮือนก็เบิ่งแต่เฮือนหักมันมีหยัง เฮือนก็สิหักหมดแล้ว
ลมพัดก็คุ้ยเลยเนาะ
โดย เสาเซลก็ไปหมดแล้ว จากมือใดแหละมันสิลง นั่งนั่งดีๆนั่งดี
เนาะพี่น้อง อันนี้เฮือนสภาพเฮือน ของเอื้อยเนาะ
ๆโดย
ฝนตกก็ถือว่าเปียกเบิดแหละเนาะ
เปียกมาก
นี่เฮือนของเพิ่นเนาะ หกคนเจ็ดคนแปดคนเนาะอยู่ครอบครัวนี่
โดย
เบิดก็ถือว่าไปขอ
หมดก็ไปคอ
หาเขียดหาหยังไปแลกเนาะ
ไปแลกไปน้ำหมู หันบ่ได้สองคาบสามคาบเขาหันไปดิ
โดยโดย
มาแล้วก็มาตอนแรงตอนเช้าก็หมด
เกลือเป็นนัวก็บ่มีใส่บ่นี่
บ่มีหมดแล้วใส่แกงหน่อไม้บ่มีเงินซื้อ
อืม ก็เบิดน่ะเนาะ
โดย
จุไผก็จุเทิงเฮือนนี่เนาะ ไก่ผาใช่มันย่านมันใหม่เนาะ
ยามันไหมกับพนัน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ อ่า ลืมตะ ลองเฮ็ดเนื้อตกลูก
อันนี้นั่นเชือกเก่าเพิ่นปันให้บ่นี่
เออเสื้อเก่ามีดอกเสื้อไหม
อยู่เทิง อืมเป็นกระสอบหยังแน่นี่
อันนี้หั่น
โดย
กระสอบเสื้อเล็กน้อยนี่แล้วบ่มีวันไหวยันฝนตกหั่นก็ใส่กระใส่กระเป๋าอะนะ
โดยโดย
เข้ามาแล้วเขาก็ให้
เพิ่นให้เนาะ
โดย มีแต่เครื่องเก่าเขานุ่งแล้วแล้วเขาก็ให้ เจ้าอยากซื้อให้ลูกเจ้าก็บ่มีเงินบ่มีคำ
ก็ เฮาก็สิเอาให้เจ้าซื้อ ปลาแดกเกลือเป็นนัวก่อนเนาะจักสาวพันเนาะ
โดย
ไม่เอื้อเนาะ เอา ไปซื้อพริกเกลือเป็นนัวก่อนเนาะ
โดย
โอเคเนาะเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้ขอ
สบายดี
ตัวลากลับก่อน อ่าสิได้ลงไทย รอบๆเฮือนก่อนเนาะ สบายดีเอ้ยสบายดี
สบายดี
กับนี่ก็คือสภาพ เฮือนของเอื้อยเพิ่นเนาะ บ่มีไผใช้เนาะ นี่ก็สภาพเฮือนเนาะ เฮือนเพิ่นก็เซ่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาไม้ค้ำเอาเนาะ เพราะว่าลมมันแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่เอาไม้ค้ำไว้ก็คือถือว่า เฮือนล่มหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง เราสิถ่าย รอบๆ เฮือนเพิ่นเนาะ ในสภาพของเฮือนเพิ่นเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้ไปสัมภาษณ์เอื้อยเพิ่นไปแล้วเนาะ ก็เอื้อยเพิ่นก็ยังตกทุกข์ได้ยากยังอ่าหลักๆก็ บ่มีข้าวกินเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าเฮือนก็ อ่ามันก็อยากเซแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็จั่งใดล่ะ ฝนตกมาก็ยังอ่าพระยัง รั่วอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เราก็บ่มีเบิ่งอยู่เนาะ ก็ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิไล่ลาอ่าพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้า ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องพอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เนาะพ่อแม่พี่น้องทำนั่นก็ ขอลาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็กราบคำว่าสบายดี